สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองชิมกาแฟตัวตัวใหม่ของกิฟฟารีนนะคะ ที่จริงไม่ใช่ตัวใหม่หรอก แต่ว่าเรายังไม่เคยทดลองชิมรสนี้นะ วันนี้รสนี้ก็คือว่าเป็นกาแฟ ทรี in วัน นะคะ Royal S Crown Coffee นะ ซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือว่ามีส่วนผสมของแอล-คาร์นิทีนเนาะ แล้วก็ไขมันต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะใยใยอาหารสูงใช้วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล พลังงานแค่ แปดสิบ กิโลแคลอรี่ต่อซองเท่านั้นเองนะอ่าอันนี้คือส่วนผสมนะคะที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็อ่านี่นะคะ มีอย.ด้วยนะจ๊ะ เรามาทดลองชิมกันดูซิว่าเป็นยังไงบ้างจะอร่อยไหมนะนะ อันนี้ข้างในก็จะมีเออขนาดในในห่อเนี้ยก็จะมีอยู่สิบซองนะคะ ก็จะเป็นซองเล็กๆแบบนี้ข้างในนะ ซึ่งในเนี้ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้จ้ะนะเดี๋ยวเราลองทดลองดูซิ ลองชิมดู ลองชิมดู รสนี้น่าจะเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ แต่ว่าไม่ต้องการกินน้ำน้ำตาลเนาะ ไม่ต้องการบริโภคน้ำตาลนะคะ อันนี้เขาจะไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะ จะใช้สารความหวานแทนน้ำตาล อืม กลิ่นหอมใช้ได้เลยนะคะไหนมาลองดูซิกลิ่นหอม กลิ่นหอมน้ำเราอาจจะไม่เย็นเท่าไหร่ อาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กาแฟ Royal Crown Royal S อ่า Crown Coffee นะคะเนาะผสมแอล-คาร์นิทีนสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมดูแลสุขภาพนะคะเนาะโอเค เดี๋ยวรอบหน้าขออนุญาตไปทานไปชิมกาแฟก่อนนี่นะคะ หน้าตาดีหน้าตาดีนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ